ริมคลอง บ้านสวนริมคลองนะครับ ธรรมชาติง่ายๆอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ก็เอารถมาอันนี้กันแท้เอารถมาอันนี้โละคันแท้โละโละคันแท้เพื่อมาถมเป็นที่ที่กลับรถที่จอดรถนะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ จาก หน้างานละไร่กว่าๆก็เฮ็ดให้เป็นสามไร่เลยครับผมในงานเดียว ความสะดวกสบายมันก็จะได้ง่ายขึ้นต่อการเก็บเกี่ยวและการไถ งานใหญ่ยังรถเกี่ยวมัก งานใหญ่รถเกี่ยวก็ชอบนะครับผม
นาเซียงกัง
นานี่คือนาคุณเสียงกั้งนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณหลายๆที่รับชมนะครับเด้อ